คอนเทนต์ ห้า ประเภทที่จะช่วยให้เสื้อผ้าของเราขายดี มีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ มีคนเข้ามาปรึกษาพัดเรื่องคอนเทนต์เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์เป็นเพื่อนหรือแม้กระทั่งเป็นญาติที่เพิ่งมาเริ่มต้นขายของออนไลน์เนาะเขาก็มาแบบมาปรึกษาว่าเนี่ยเขาโพสต์ขายนะเขาโพสต์ขายขายขายไม่ว่าจะโพสต์บ่อยแค่ไหนโพสต์ถี่แค่ไหน แต่ทำไมมันยังขายไม่ได้ พัดก็เลยจะเข้าไปดู ไอ จี หรือแฟนเพจให้เนาะซึ่งสิ่งหนึ่งที่เขาทำผิดพลาดคล้ายๆกันนั่นก็คือเขาโพสต์แต่ขายขายขายแล้วก็ขาย ซึ่งมีแต่โพสต์ขายทั้งนั้นเลย เขาก็จะตั้งคำถามว่าเอ้าก็เขาขายของถ้าไม่ให้โพสต์ขายแล้วจะโพสต์อะไร ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะคอนเทนต์เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลย ไม่ใช่แค่โพสต์ขายเท่านั้น มันมีคอนเทนต์รูปแบบอื่นๆที่ช่วยให้คุณขายได้ขายดี โดยที่คุณไม่ต้องโพสต์ขายอ่ะเดี๋ยวยังไงคอนเทนต์อะไร เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ คอนเทนต์ประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือคอนเทนต์สร้างมูลค่าให้กับสินค้าและแบรนด์ของคุณค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าคอนเทนต์ประเภทนี้สำคัญมากๆ แต่คุณเชื่อไหมว่าเป็นคอนเทนต์ที่คนละเลยเยอะมากที่สุด ไม่น่าเชื่อเนาะเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆ คุณจะสังเกตยังไงว่าคุณทำคอนเทนต์ประเภทนี้น้อยเกินไป ถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาต่อสินค้าของคุณ มาต่อราคาของคุณบ่อยๆ อันเนี้ยเป็นสัญญาณบ่งบอกเลยว่าคุณไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์เพิ่ม value ให้กับสินค้าของคุณ มันเลยทำให้ลูกค้าค่ะ มองไม่เห็นว่าสินค้าของคุณมันคู่ควรกับราคาตรงนั้นนะ เขาเลยต่อราคาของคุณหรือรอราคาโปรโมชั่นเท่านั้น ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเออแล้วคอนเทนต์ประเภทนี้มันคืออะไรหรอ พัดเคยทำคลิปนี้เอาไว้ค่ะ สิบสี่ ไอเดียในการทำคอนเทนต์เพิ่ม value ให้กับสินค้าของคุณ ซึ่งคลิปนี้นะคะยาวประมาณ สิบเก้า นาทีเลย มันเป็นสิ่งที่สำคัญพัดอยากให้คุณนะคะ ไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับคอนเทนต์ประเภทนี้จากคลิปนี้เลย เพราะว่าในคลิปนี้ค่ะจะมีทั้งตัวอย่าง มีทั้งไอเดียต่างๆ ให้คุณแบบจัดเต็มมากๆ ที่พัดค่อนข้างให้ความสำคัญกับคอนเทนต์รูปแบบนี้มากๆ เพราะว่ามันคือคอนเทนต์ที่จะทำให้คุณขายได้ขายดี และไม่ต้องแข่งกันเรื่องราคาค่ะ คอนเทนต์ประเภทที่สองนั่นก็คือคอนเทนต์สร้างสายสัมพันธ์นะคะ หลายๆคนอาจจะเอ๊ะคุณภัทมีคอนเทนต์ประเภทนี้ด้วยเหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อน มันมีจริงๆค่ะ ถ้าคุณทำคอนเทนต์ประเภทนี้เก่งๆ จะทำให้คุณขายของง่ายขึ้น ห้าถึงสิบ เท่าเลยนะคะ คอนเทนต์ประเภทนี้คืออะไรได้บ้าง พัดยกตัวอย่างแบบนี้เนาะ พัดเนี่ยขายชุดว่ายน้ำ เวลาที่พัดมีทริปเที่ยว พัดก็จะพกชุดว่ายน้ำของตัวเองไปเที่ยวด้วยวิธีการทำคอนเทนต์สร้างสายสัมพันธ์ของพัด พัดจะทำแบบนี้ค่ะ พัดก็จะทำคอนเทนต์เหมือนคล้ายๆการรีวิวที่ท่องเที่ยวว่านี่นะพัดมาเที่ยวที่นี่โรงแรมนี้นะ บริการเขาเป็นยังไง บริการดีไหมหาดสวยไหมสระว่ายน้ำเป็นแบบไหนนู่นนี่นั่น ซึ่งในคอนเทนต์นี้เวลาที่เราทำรูปหรือทำคลิปประกอบคอนเทนต์นะคะ ก็จะมีตัวเองใส่ชุดว่ายน้ำอยู่ใน background ที่เป็นโรงแรมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็โพสต์ไป แล้วก็แชร์ว่าข้อมูลต่างๆในการท่องเที่ยวในการจองโรงแรมค่าห้องนู่นนี่นั่น ซึ่งเวลาที่ลูกค้าเห็นคอนเทนต์ประเภทนี้ค่ะ เขาก็จะรู้สึกแบบว่าเออเนี่ยเราอะเหมือนเพื่อนเขาคนหนึ่งที่มาแชร์ที่ท่องเที่ยว เขาจะไม่ได้รู้สึกว่าเราอะไปขายชุดว่ายน้ำให้เขา แต่เขารู้สึกว่าเออเราเป็นเพื่อนที่ดีเนาะไปเที่ยวแล้วก็ยังมาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์ว่ามันดีหรือไม่ดียังไงอะไรบ้าง เขาก็จะยิ่งรู้สึกแบบเออรู้สึกสนิทกับเราไปเอง พอเขารู้สึกสนิทกับเราอะค่ะ เวลาที่จะขายของกัน มันก็จะง่ายขึ้นนั่นเองค่ะหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ คอนเทนต์สร้างสายสัมพันธ์เราสามารถทำออกมาในรูปแบบของการแชร์มุมมองความคิดทัศนคติต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาเนาะเราก็กักตัวโควิดกันมายาวนานมาก ปัญหาที่ตามกันมาก็คือน้ำหนักขึ้น อย่างพัดเองเนี่ยขึ้นกันมาแบบพัดเองขึ้นมา เจ็ดแปด โล รวมถึงลูกค้าพัดก็น้ำหนักขึ้นกันเป็นแถวเลย สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไร ก็คือเราก็จะถูกแบบถูกแซวถูกบูลลี่แบบอ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ พัดก็เอามาทำเป็นคอนเทนต์แชร์มุมมองความคิดว่าเออวันเนี้ยเราอ้วนขึ้นก็จริง แต่เราอะยังสามารถแต่งตัวให้สวยได้ เรายังสามารถมั่นใจได้ เรายังสามารถใส่ชุดว่ายน้ำสวยได้นะ แม้ว่าวันเนี้ยเราจะอ้วนขึ้น แต่เราไม่จำเป็นจะต้องแบบต้องไปทุกข์จะต้องไม่มีความสุขหรือจะต้องไม่กล้าแต่งตัว ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นการแชร์มุมมองความคิดต่อเรื่องนั้นๆ เวลาที่เราทำคอนเทนต์ประเภทนี้ค่ะ ก็จะทำให้เรากับลูกค้าสนิทกันมากขึ้น เพราะว่าเริ่มมีมุมมองความคิดที่เออไปในทิศทางเดียวกัน คล้ายกันสนิทกัน มันก็จะค่อยๆสร้างความสนิทให้กับเราและลูกค้านั่นเองค่ะ ซึ่งคอนเทนต์ประเภทนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยสนิทกับลูกค้ามากขึ้น ลูกค้าบางคนเรียกพัดว่าเจ้ คือเหมือนแบบสนิทกันเห็นเราเป็นพี่สาว บางคนก็เห็นพัดเป็นน้องสาว บางคนก็เห็นพัดเป็นเพื่อน ซึ่งพอเราสนิทกัน ความสัมพันธ์มันดี ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้น เวลาที่เราจะขายของอะไรมันก็จะง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ แต่พัดต้องหมายเหตุตรงนี้เอาไว้นะคะว่า เวลาที่เราทำคอนเทนต์ประเภทนี้ เราจะต้องทำอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจเท่านั้น ห้ามเฟคห้ามปลอมเด็ดขาดนะคะ เพราะลูกค้าไม่โง่นะทุกคน ลูกค้าเขาดูออกค่ะ ว่าใครจริงใจหรือว่าใครปลอม คอนเทนต์ประเภทที่สามนั่นก็คือคอนเทนต์สร้างความน่าเชื่อถือค่ะ คอนเทนต์ประเภทนี้นะ จะช่วยให้ลูกค้ากล้าตัดสินใจซื้อของของเรานั่นเองค่ะ หลายๆครั้งลูกค้าชอบชุดของเรา แต่ยังไม่ไว้ใจยังไม่เชื่อใจ ก็เลยทำให้เขายังไม่กล้าสั่งของกับเรานั่นเองค่ะ ยิ่งถ้าเป็นแบรนด์ใหม่ๆ ร้านใหม่ๆที่มีผู้ติดตามน้อยๆ ก็ยิ่งทำให้ลูกค้าไม่กล้าตัดสินใจซื้อของกับเรานะคะ ถ้าร้านไหนนะคะที่ลูกค้าทักมาถามบ่อยๆ ถามเยอะๆ แต่ลูกค้ากลับไม่ค่อยสั่งซื้อ ตัวนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกเลยว่าเขายังไม่ไว้ใจคุณนั่นเองค่ะ ดังนั้นวิธีแก้ก็ตรงตัวเลยนะคะ เพียงแค่คุณอะทำคอนเทนต์สร้างความน่าเชื่อถือ ก็จะสามารถทำให้ลูกค้ากล้าตัดสินใจซื้อของคุณได้มากขึ้นแล้วค่ะ หลายๆคนก็อ่ะกำลังคิดว่าแล้วมันคือคอนเทนต์แบบไหนหรอ เช่นการโพสต์รูปรีวิวของลูกค้า แต่ตรงนี้นะพัดต้องเตือนไว้นิดนึงนะคะ เวลาที่เราโพสต์รูปรีวิวของลูกค้าค่ะ ในแคปชั่นเราห้ามใส่รายละเอียดสินค้าแบบในมุมของการขายของนะ เพราะว่ามันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเอารูปรีวิวเขามาหาผลประโยชน์แบบนี้ เอามาโพสต์ขายแบบนี้ เราควรจะโพสต์รูปรีวิว แล้วก็เขียนแคปชั่นเป็นการขอบคุณคุณลูกค้า เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะคะและคอนเทนต์สร้างความน่าเชื่อถือยังมีรูปแบบอื่นๆอีกนะคะ เช่นการโพสต์แบบเหมือนเรากำลัง คิว ซี สินค้า เรากำลังแพ็คของ เราส่งของหรืออะไรพวกนี้ค่ะ คอนเทนต์เหล่านี้เป็นคอนเทนต์สร้างความน่าเชื่อถือทั้งหมดเลยนะคะ มันเป็นการ confirm ให้ลูกค้ามั่นใจว่า เฮ้ย ร้านฉันเนี่ยมีตัวตนจริงๆนะ ส่งของจริง แพ็คของจริง ไม่ต้องกลัวว่าโอนเงินมาแล้วจะไม่ได้ของนะคะ เพราะว่ายุคนี้เรียกว่าคนช้อปปิ้งออนไลน์กันเยอะ แต่ก็ยังมีคนที่ถูกหลอกเยอะมากๆ ต้องเรียกว่าลูกค้ายุคนี้จะค่อนข้างแบบไม่ค่อยไว้ใจร้านใหม่ๆที่คนติดตามน้อยๆ ประมาณนี้ค่ะ คอนเทนต์ประเภทที่สี่นั่นก็คือคอนเทนต์ดึงดูดลูกค้าใหม่นะคะ ต้องบอกกันตรงๆว่าวันนี้แบรนด์เราจะไม่สามารถเติบโตได้ ถ้าเราขายของให้กับลูกค้าเก่าเท่านั้น ดังนั้นเราจะต้องคอยทำคอนเทนต์ประเภทนี้เรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อขยายฐานลูกค้าของเราให้กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น แบรนด์เราก็จะได้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งแก่นของคอนเทนต์ประเภทนี้นะคะ คุณจะต้องมาตีโจทย์ให้แตกก่อนว่าลูกค้าของคุณคือใคร เขาสนใจเรื่องอะไร พอคุณตีโจทย์ตรงนี้แตกแล้วอะค่ะ คุณก็เอาเรื่องที่เขาสนใจอะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าวันนี้คุณขายชุดว่ายน้ำ ขายชุดไปเที่ยว ขายชุดแบบเดินชิลๆตามคาเฟ่อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณก็สามารถทำคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์รีวิวคาเฟ่ คอนเทนต์รีวิวที่ท่องเที่ยว หรือทำเป็นคอนเทนต์สอนท่าโพสง่ายๆ สอนท่าโพสให้สวย สอนท่าโพสให้ผอมอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเวลาที่เราทำคอนเทนต์แบบนี้ เราก็สามารถใช้รูปที่มีเราและใส่ชุดของแบรนด์เราทำเป็นคอนเทนต์ไงคะ มันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ขายแบบไม่ขายและสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ได้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบคุณจำเป็นต้องทำเลยนะคะ คอนเทนต์ประเภทที่ ห้า นั่นก็คือคอนเทนต์ขายนั่นเองค่ะ พัดตั้งใจเอาคอนเทนต์ประเภทนี้เอาไว้เป็นข้อสุดท้าย เพราะพัดอยากให้คุณเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถทำคอนเทนต์เพื่อขายของเราได้หลากหลายรูปแบบ มันไม่ใช่แค่โพสต์ขายขายขายเท่านั้น เพราะต่อให้คุณโพสต์ขาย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 เยอะแค่ไหน แต่คุณไม่ทำคอนเทนต์สี่ประเภทแรกมาก่อน มันก็จะทำให้คุณนะคะขายออกได้ยากมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ในส่วนของคอนเทนต์ขายบ้างนะคะ คอนเทนต์ขายคุณจะต้องใช้รูปที่สวย แต่ยังดู real อยู่นะ ไม่ดูแบบแต่งจนเวอร์เกินไป และมีความเป็นไลฟ์สไตล์แบบที่ลูกค้าต้องการ รวมถึงแคปชั่นของโพสต์ขายค่ะ คุณจะต้องใส่รายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน ทั้งเรื่องของขนาด ไซส์ ราคาค่าส่ง ช่องทางการสั่งซื้อ คุณจะต้องใส่ทุกอย่างให้มันครบ ให้มันจบในโพสต์เดียว เพื่อให้ลูกค้าสามารถสั่งของคุณได้ง่ายที่สุดนั่นเองค่ะ ถ้าคุณสามารถทำคอนเทนต์ทั้ง ห้า ประเภทนี้ได้ครบอย่างสม่ำเสมอ ย้ำว่าอย่างสม่ำเสมอนะคะ คุณจะสามารถขายดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ